ร้ายใคร จนเสียหายที่มันจะกลับมาทำให้ ดีไม่ได้ครับมองอย่างนั้น
มีอะไรที่พี่เป๊กบอกกับดิวส่วนตัวไว้ไหมคะหลังจากเขายอมที่จะเริ่มต้นใหม่
คือก็ให้กำลังใจเขาเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่า ทุกคนแหละมันก็มีการทำพลาดได้ในทุกเรื่องแหละว่านะมันก็นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็พลาดไปซึ่ง เมื่อคนทำพลาด ล้มก็ไม่น่าข้ามถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่ารุนแรงสักขนาด ฆ่าใครตายอะไรแบบนี้
อืม
แต่พอกลับมาสิ่งที่คือคิดเองมันกลับตรงข้ามเพราะคนก็รอให้กำลังใจแล้วรอช่วย support มีพี่เป๊กดีใจกับทั้งสอง
ก็ดีใจครับดีใจมากครับก็น้องถ้าเขาน้องเขาเดินได้เราก็ ดีใจว่าเหมือนให้น้องที่สนิทกับเราคนหนึ่งก้าวข้ามผ่านปัญหา ให้ได้เร็วๆครับ
แต่จะมีน้องกับแอนจะร่วมงานหมายถึงว่ากิจกรรมในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมในอนาคตเหรอก็ ต้องค่อยๆให้น้องเขา ปรับตัวนิดนึงเพราะว่าเขาก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ นะ ไม่ได้อยู่บ้านเมืองไทยมานานก็อาจจะ ต้อง ฟื้นตัวนิดหน่อย
ไม่ชิน
ไม่ชิน
อีกเรื่องข่าวปลอมของน้องลียาพี่เป๊ก
ของน้องนิยาพี่เป็ก
ข่าวปลอม
มันแรงมาก
อยากบอกอะไรกับคนที่ ไม่จริงพี่เป๊ก
คือเรื่องข่าวลียาเนี่ยมันต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย เราตัวเราเองโดนข่าวแบบนี้มา เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเฉยๆ แต่วันนี้พอมาเป็นลูกเราที่แบบว่าไม่รู้ อีโหน่อีเหน่ด้วยอายุ16 15 16เองแล้วมา ทำแบบนี้ผมว่ามัน มากเกินไปนะ ก็ นั่นแหละคือ พูดไงดีอ่ะ เดี๋ยวมันก็คงแบบ รู้เวรกรรมคงมีจริงบ้างเรื่องพวกนี้
ที่ตามหาตามจนต
ก็ เดี๋ยวจะตั้งจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าครับ
แสดงว่ามีการ ใช้กฎหมาย มาช่วยไหมคะพี่เป๊กคะ
ก็ อยู่ใน
กระบวนการ
กระบวนการในการคิดในสมองอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันนะเรื่องพวกนี้มันเราก็รู้อยู่ว่ามันมีตัวตนแหละแต่มันก็หายากแต่ว่า
อ๋อ
ก็รอเป็นกรรมจัดการแล้วกันที่นี่ไง เล่นเด็กมันเล่นเราไม่เป็นไรนะคือมันเล่นแบบว่า ลูกเราหรือว่าเด็กๆที่ไม่ ยังไม่รู้เดียงสาเลยยังไม่บรรลุนิติภาวะมันทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยมัน แล้วเป็นอะไรเป็นเว็บพวก ไม่ดีอ่ะเป็นเว็บอย่างนั้นแล้วก็มาเอา ลูกเด็กๆที่เขากำลังจะเติบโตไปในทางที่ดีมาทำเสียหายแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
โดน
ตัวน้องว่ายังไงบ้างครับในสิ่งที่
ตัวน้องเขาก็ ไม่ค่อยได้ รู้เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรเว็บอะไรอย่างนั้นคืออะไรอะไรแบบนี้ก็ เราก็พยายามพูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นให้น้องเขาเข้าใจ อีกแบบหนึ่งว่าถ้าเกิดว่ามัน โตขึ้นมาแล้วมันมีชื่อเสียงจะเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเจอแบบนี้บ้างอะไรแบบนี้ก็ให้เขาเรียนรู้ไปครับ แต่ต้องบอกว่า ไอ้คนที่มันคิดทำแบบนี้มัน นิสัยไม่ดี
อืม
ชั่ว เลว
เออ
มึงต้องเดี๋ยวต้องนะ
ต้องจัดการ
ใจให้ติดตาม
ถ้าเจอก็นะ ก็ไม่อยากให้
ถ้าเจออยากบอกอะไรคะพี่เป๊ก
นะ
ถ้าเจอเขาอยากบอกอะไร
ก็ไม่ก็อยากให้คิดว่าถ้าเป็นลูกพวกมันเองแล้วมันจะคิดยังไงเพราะว่า
เออ เออ เออ
ใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกของ พวกเขาที่ทำอ่ะ
อืม
มันทนไม่ได้หรอก
อืม
เราเป็นพ่อแม่เราก็รู้สึก ไม่ดีมากๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าลูกเราก็ เด็กอยู่เลย
อืม
ถ้าอายุ20กว่าอะไรยังว่าไปอย่าง
อืม
อายุ16ท้อง3 เดือนนะ
อืม
เด็ก
อืม
แล้วอีกอย่างก็รู้ว่า นะ เราก็อยู่อย่างนี้แล้วมันยังทำแบบนี้อยู่
อยากมันอยากใช่ไหมมันอยากนิดนึงเนาะพี่เป๊ก
พูดแล้วแบบมันโมโหเป็นลูกใครใครก็โมโหครับเชื่อผมเถอะ มึงไปลองทำกับลูก พี่หนุ่มกรรชัยพี่หนุ่มกรรชัยบ้างไป
เออ
จะได้รู้เร็วๆหน่อยว่าเป็นยังไง
เออ
คุณไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเด็กยังเด็กอยู่อ่ะแล้วมาพูดแบบนี้มัน เละเสียหาย
อืม
แสดงว่าพี่เป๊กมั่นใจว่าในกระบวนการทางกฎหมายสามารถตามตัวเจอ
ต้องจัดการ
ไม่รู้นะผมก็ไม่อยากพูดตอนนี้แต่ว่านะเวรกรรมมัน เห็นอยู่มัน เดี๋ยวนี้มันติดจรวด
อืม
อย่างเร็วเลยในทุกๆเรื่องที่เห็นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นในพวกนี้ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่
อย่างที่บอกว่าบอกอีกอย่างแล้วเขาบอกยังไงบ้างหรือว่าเขามีกรอบป้องกันยังไงบ้างหรือว่าเขารับได้ไหมครับสิ่งที่เกิด
เขารับได้ครับเพราะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไม่ได้เสพข่าวอะไรพวกนี้มากมายมีแต่ เพื่อนๆส่งมา ถามหัวเราะอะไรอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไอ้คนคิดมากคือ
แม่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้มันไปถึงพวกเรามากกว่าที่จะไปพวกเด็กๆอ่ะ
แม่ อืม
คืออย่าดีกว่าคือถ้าจะทำมาทำกับพวก เราอ่ะ ยังโอเครับได้นะเพราะว่า เอาเราไปเอี่ยวกับเว็บไปผับไปอะไรพวกนี้มันยังคนยังคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงได้อ่ะ แต่มันแค่เอาเด็กมาขึ้นแล้วก็ให้คนเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ว่าเว็บชื่ออะไรแบบเนี้ย
อืม
แค่นั้นเองอ่ะ มันแย่มันไม่มีเรียกอะไรวะ จะพูดศีลธรรมก็ ศีลธรรมก็ไม่เต็มปากเลย เดี๋ยวนี้ ศีลไม่ค่อยรู้ยังไงแล้วเนี่ยงง
เย็นจะฝากบอกเขาไหมครับ
ก็ฝากบอกว่าอย่าไปทำกับคนอื่นเลยแบบนะหาวิธีการอื่นที่จะโฆษณาดีกว่า จะทำเนี่ยทำกับเด็กทำกับคนที่เขา มีอายุหน่อย เด็กอายุ15 16ไปทำแบบนี้มึงเนี่ยแม่งนิสัยไม่ดี
โอเค
โอเค
คิดว่ามีมาเฟีย
คิดว่ามีมาเฟียดีกว่า โบนาร่ากำลังจะออกนะ
เออ
ดีว่าด้วย
รู้จักไหมก็มีมาเฟียบอก
มีมาเฟีย
เออเดี๋ยวจะเอาบะหมี่มาเฟียไปให้ถึงบ้านนะ
ไปเป็นคนทำใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่กันทำ
ไอ้คนที่เขียนเนี่ย
วิธีการทำเอง
โอเคครับ
ครับ
ขึ้นข้างบนได้
ขึ้นข้างบนได้
ไปยืน ข้างบนนี้นะคะ
ได้
ติดชื่อแบรนด์สิเนี่ย
ติดครับพี่
พี่เป๊กก็พี่เป๊กก็มือได้นะคะ อีกทีนะคะพี่เป๊ก
อย่าใกล้มากดิ
คือไปกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนครับ
พี่เป๊กค่ะอันนี้นะคะ พี่เป๊ก
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังแชร์กันเอาดิ
อะไร
แม่ค่ะก็มีนะคะ สามค่ะ
แล้วมีแบบนี้
พี่เป๊กค่ะมีนิดนึงนะหนึ่งสอง เป๊กถือเลย
ต้องเลยพี่เป๊กต้องเลย
แล้วก็
ปิดไปเลย
ไม่น่าถ่าย
นี่สื่อลุมได้พี่เป๊กเอา
ถ่ายควบถ่ายควบ
เอาก่อนมาด้วย เอาของนี้ไปก่อนไหม
ใครถ่ายไปแล้วถ่ายใหม่นะ
เนี่ยพี่เป๊กถ่าย
ไอ้
ดิวเหรอดิว
พี่เป๊กก็ต้องมา
เปลี่ยนว่า พี่เป๊กฟังก่อนนะคะ พี่เป๊กเดี๋ยว พี่เป๊กมาแล้วครับ
เป๊กค่ะ เอาสายตานะคะหนึ่งสองสาม
พี่เป๊กขอภาพที่จริงครับ
พอแล้วหลายรูปแล้วเนี่ย
วิดีโอนะวิดีโอ
มีสองรถเดี๋ยวหน้าเป็น
หนึ่งสอง
พี่ไม่ถือเลย
สองนะคะ สอง
โอเค
เอานะพอ